เอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เป็นสี
ปั่นงานปั่นงาน
เอออะไรก็ไปฟ้าไปฟ้า
ก็ไม่ไปกิน
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าตอนไปเอางานตอนไปเอา
หยุดรำคาญ มึงคือพูดเบาๆไม่ได้หรอ
ตอนไปเอางานบ้านซาร่า
เหนื่อยอ่ะ
ตอนไปเอา
อย่าเสียงดังได้ไหม
แป๊บนึงขอเคลียร์ เหมือนกับแบบเหมือนงานเลี้ยงใหญ่อ่ะ
ตีอันนี้หายไปไหน หัวมัน
ใหญ่มากมึงก็ไปวัดกับพี่
มึงห้ามตก แล้วไอ้นั้นมันอ่ะ
สีเหลืองเหรอ โอ้
แล้วมึงไม่บอกกูว่าสีเหลือง
ระระบายทับได้สีเหลืองระบายทับได้
แล้วก็ต้องรอสีเหลืองจากนั้นก่อนด้วยนะ
ระบายทับได้
มึงแล้วทำไมมึงไม่เอาสีที่มันต่างกันนะมึงจะเอาสีที่เหมือนกันเลยเหรอ
เออ
ก็มันคือปกคือก็ไปเกียร์เขาจะดูว่า
มึงก็ต้องให้มันแตกต่างดิอยากแปลกต้องแตกต่าง
อ่ะสีเขียวไปเถอะมึงอ่ะ
ใช่ดีมากดีมาก
สาวรวย
ไม่ใช่กรอบไว้ไอ้จะสำเร็จกู
งงเว้ย
ปกอะ มีอย่าชนเราได้ไหม
ทำไมพวกแล้วพวกมึงระบายแค่นี้เหรอ
ตีตรงนี้หายไปไหนอ่ะตี ไอไอคนจีนนี่ใช้ของคนอื่นแล้วไม่รักษา
ยังไม่ทันทำ
เหมือนคนจีนจริง ๆ อ่ะ
ค่อยช่วยเหรอ
เฮ้ยมึงตรงนี้ก่อนตีมึงมาตรงนี้กับกูก่อนมาเขียนอะไรเร็วมีหนอกก่อนไหม
ซาร่าใส่เป็นไหม
เขียนอะไร
ๆมามามานี่ระบายตรงนี้เดี๋ยวกูระบายทั้งหมดเองลบให้กูด้วย
เดี๋ยวซาร่าใส่
มันไม่ต้องระบาย
ไม่มึงจะให้ลอยอย่างนี้เลยเหรอ
มีระบายทับหูไปเลยหูมันก็คือ
มันไม่ต้องระบายไม่ใช่เหรอเบล
ก็คือข้อหก
มึงจะมันจะให้ลอยอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องระบายข่าวไม่ได้คุณไม่ใช่เออไม่ค่ะ
ค่ะไป ลบให้ด้วย
มียังลบ
ใส่ในนี้ไง
มีตรงโต๊ะกู
แกที่กูโดนมาเมื่อกี้
อองหน่อยอองหน่อย
หรือเปล่าวะ
ใส่ในกระเป๋าหน่อยขี้เกียจเอาไปทิ้งในกระเป๋าสีขาวกู
มีไหม
ยังลบใต้โต๊ะ
นี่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  มาไปของเบลเร็วๆกี่โมงแล้วอะกี่โมงแล้ว
เนี่ย ไม่ระบาย
มีไปกับกูไม่ได้หรอ
อันนี้ของกลุ่มพวกมึงใช่ไหม
ไม่ระบาย
กลุ่มพวกมึงใช่ไหม
มีชั้นสามไปไม่ได้หรอกูต้องไปส่งซาร่าแป๊บเดียวเอง อุ้ยแค่นี้ทำงานเสร็จแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปบ้านซาร่าแป๊บนึงแล้วก็ไปร้านเลยก่อนแบบกูจบ
เฮียหน่อย กูข่าวไปตีเมื่อกี้อะที่แบบอืม
เฮียเหรอ ไอ้กอนไม่ได้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวทำรูปปก
เร็ว
เอาลง ยูทูบ
เร็วอันหนึ่งสองสาม
ไอ้พวกมึงจะส่งกันมาไหน
หนึ่ง
เราไม่เอาที่มันคงพเ
เป็นเดียวนะ
ไอ้พวกมึงจะส่งกันมาไหน
นจร
ตี
เสร็จแล้ว
ลบแล้วก็ระบายให้ด้วย
ลบแล้ว
มันมันลบยังไงมึงดูมันลบยังไง
ตรงตรงแบบนี้เหรอ
มึงดูมันลบยังไง
อู้ตีพื้นตัดหมดเลย
มึงน้องเขาทำอะไรอ่ะ
ขอยาลบหน่อยดิ
ตีเอายางลบมาตั้งไหน
เฮ้ยน้องเขาหรือว่าไม่เอาฉันเก็บ
เก็บยางลบไปนะ
ไอ้เหี้ยใครสีเขียวคอยแม่งตายระบาย
ไอ้ซาร่า
ไอ้นี่กูสีฟ้า
ไอ้ซาร่าไอ้ซาร่า
แบบ
นี่กูเห็นแบบนี้เลย
ไก่เขียวมาก
ไม่มี มันไม่ได้แล้วไอ้ อ่าตรงไหนตรงไหนลบตรงไหน
ไม่มีตังค์เลยตอนนี้
อ่าตรงนี้ได้ไปเอาในกระปุกกระเป๋า
เครื่องมันแพงขนาดไหนเบล
กี่บาทแล้วก็สามร้อยหรอ ไม่รู้กี่บาท
อ๋อกูเขียนนะเหรอ
ไปนะ มึงค่อยเอาไปเคลือบได้ไหมบาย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 
มึงว่าคอเซ็นเตอร์ปะ
มันไม่ได้สั่งของนี่กูเขียนเนาะ
เราไปเขียน ฮัลโหล
เขียนนี้
เออแล้วน้องเขาทำให้สวยสัตว์
ไอ้อะสวยไหมเราไปสีเขียว
ไหนมึงเรียนหน้า
ถ้ากลัวอะไรก็ตรงนี้
มึงแล้วตอน
ไป
กูอะไรมัน
เขาเคลือบเนี่ยเขาเคลือบยังไงอ่ะ
ทำหน้าก็ได้
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้อันนี้คือยังไงนี่หรอ แล้วนี่ที่มึงพับคืออะไร
ที่พับคือพับแล้วก็
ว่าอะไรก็ต้อง อะไรก็ต้องแตะแตะ
มี
อ้าวด้วยสบายยัง
ไปไหน
มี
เหนื่อยจังนะ
ฮะ
เหนื่อยจัง ไม่โสนนะโต๊ะใครไม่รู้อ่ะ
เนี่ยส่งมาวันนี้เลยเหรอ
ไปเคลือบก่อนวันนี้ ไม่มีเวลาแล้วไง
เบียร์ต้องบอกว่า
คุยกับกล้องหน่อยดิคนอื่นเขาไปหมดแล้วอ่ะ คุยกับกล้องหน่อยดิ ไอไอจะดึงเครื่องนะ
เบียร์มันจะ
เอาอะไรไปบ้างนี่
เอานี่ไป
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มึงบอกเราบอกไอ้ตี้ดิ
ไอ้ตี้ เราลืมระบายพื้นหลังอ่ะ พื้นหลังอะไร
พื้นหลังอันนั้น
อันไหนอันนี้ที่อยู่ที่บ้าน
ไอโกรธแล้วนะ
เออแป๊บเดียวเอง
มึงก็แค่พื้นหลังปะกูทำ
มึงไม่ต้องไปได้ไหมอ่ะ
ได้
เอาผิดเลน
บอกว่าเมื่อไหร่งานจะเสร็จ
ไม่เป็นหรอลูก กูขับผิดเลน
ยากขนาดนั้นลูกซาร่าพูดปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
bye bye นะคะ
bye bye นะคะทุกคน
จบแล้วนะคะ
ไม่จบอีกโง่
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.